ดูเหมือน Mai Chalawan จะโกรธที่สาวิตรีออกมาพูดถึงการที่ทนายโจทก์ร่วมไม่แก้อุทธรณ์โดยที่ไม่ได้พูดไม่ได้ให้เหตุผลอะไรมากมาย แค่ว่ามันเป็นสิทธิ์เป็นสิ่งที่เขาเข้าใจกันเขาคุยกัน Mai Chalawan ที่เคยอวดว่าอุ้ยสนิทกับทนายแซมอุ้ยซีปึกกันคุยกันติดต่อกันแต่เอาเข้าจริงๆตัวเองไม่มีข้อมูลอะไรเลยแย่ออกมาเพื่อที่ให้สาวิตรีออกมาพูดแล้วตัวเองจะได้เอาไปวิเคราะห์ราวกับว่ารู้มาก่อนแล้วแต่สาวิตรีไม่ได้พูดอะไรก็เลยออกมาทำนองว่าฉันมีสิทธินะคดีเธอเป็นอาญาแผ่นดินทุกคนมีสิทธิ์เผือก ทุกคนมีสิทธิ์ค่ะแต่สิทธิ์ของแต่ละคนมันอยู่ในขอบเขตหนึ่งนะ Mai Chalawan ที่อ้างตัวว่าเป็นทนายรุ่นราวคราวเดียวกับทนายตั้ม แล้วก็ชื่อคล้ายทนายตั้มด้วยตลกมากชื่อณัฐวุฒิ เขาบอกเป็นทนายรุ่นเดียวกันกับทนายตั้มชื่อณัฐวุฒิแหมโคตรบังเอิญเลยเนาะโคตรบังเอิญเลยเขาบอกเป็นทนายขาเผือก คุณคงจะรู้อยู่ว่าใครเป็นคนมาบอกดิฉันอย่างนี้ดิฉันนั่งฟังแล้วดิฉันก็ขำคนคนนี้ถ้าเป็นทนายจริงมีความรู้เรื่องกฎหมายจริงไม่ใช่ไปลอกเช็คคนอื่นเข้ามาหรอกค่ะบอกเลย ตอนนี้ออกมาบอกอย่างงู้นอย่างนี้การที่ไม่ แย้ง ไม่เขียนแย้งอุทธรณ์เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีปัญหาในชั้นฎีกาคือไม่วางอาวุธไว้คุณไม่เคยวิจารณ์เลย ว่าทนายจำเลยไม่วางอาวุธไว้ ในชั้นต้นเพื่อมาใช้ในอุทธรณ์วันนี้คุณใช้คำที่ดิฉันวิพากษ์วิจารณ์มาบอกว่าถ้าในชั้นอุทธรณ์ทนายโจทก์ร่วมไม่แก้อุทธรณ์เนี่ยเดี๋ยวจะไม่มีการวางอาวุธไว้ ถ้าโจทก์หลัก เขาวางอาวุธไว้แล้ว มันก็นำไปใช้ในชั้นฎีกาได้ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าพยายาม ยั่วยุให้สาวิตรี คายออกมาว่าเป็นเพราะอะไรทำไมและยังมีการบอกว่าจะขยายเวลาทำไมขยายเวลาเพื่อจะหาผลประโยชน์ในการไถเงิน FC การขยายเวลาใครได้เปรียบคะสาวิตรีเป็นโจทก์ สาวิตรีย่อมอยากจะให้มันออกมาไวๆแต่คนเป็นจำเลยย่อมอยากจะขยายเวลาไปยาวๆอย่างที่ที่ฉันบอกพอขยายเวลาหยุดการขยายเวลาปุ๊บไอ้พวยออกอาการตอแตทันที ถ้าขยายไปเรื่อยๆอาจจะว่าอุ้ยกูยังมีอิสระอยู่แน่นอน แล้วสาวิตรีไม่ได้ทำมาหากินจากการหลอกเอาเงิน FC แต่ไอ้พวยนะใช่ ถ้าขยายเวลาไปเรื่อยๆใครได้ประโยชน์ไอ้พวยค่ะ ได้ประโยชน์ที่อาจจะได้บวงสรวงอีกรอบหนึ่งบวงสรวงแต่ละครั้งไอ้เฮี้ยนี่กับเมียมันแดกเงินไปเท่าไหร่คะ เพราะฉะนั้นอย่าบอกเลยว่าสาวิตรีหากินกับการขยายเวลาได้ประโยชน์ยิ่งขยายเวลาคนที่ได้ประโยชน์คือฝั่งจำเลยค่ะยังเป็นอิสระยาวๆไป ยังจัดบวงสรวงได้อีกรอบหนึ่งยังจัดงานนู่นจัดงานนี่เดี๋ยวเดี๋ยวก็ทำกฐินทำผ้าป่าแล้วก็แดกหัวคิวแดกเงินทอนวัดกัน ใครได้ประโยชน์จากการขยายเวลา Mai Chalawan น่าจะรู้ดีนะคะท่านทนายณัฐวุฒิ <laughs> เข้าใจเลือกชื่อเนาะบังเอิญขนาดนั้นเชียวอายุอานามใกล้เคียงกันเสือกชื่อเหมือนกันอีกในสมัยก่อนหน้านั้นทนายตั้มชื่อณัฐวุฒินี่ฉ่ำมาก ฮ่าไม่มีอะไรจะตอแหลโกหก